ในการปฏิบัตินี้ เป้าหมายแรกก็คือให้เข้าสู่ รูปฌานสี่ให้ได้ก็พอเพียง ต่อการ ดึงใจให้ ออกจาก กามภพและเข้าสู่รูปภพ เพื่อที่จะได้ออกจากรูปภพ เพื่อเข้าสู่พระนิพพานต่อไป อย่างน้อยจำเป็นจะต้องสามารถเข้าสู่รูปฌานสี่ให้ได้ ที่เราเรียกว่าสัมมา สัมมาสมาธิหรืออัปปนาสมาธิ ก็คือการทำใจให้นิ่งให้สงบให้เป็นหนึ่งเป็นเอกคตารมณ์สักแต่ว่ารู้ มีอุเบกขาเป็นที่ตั้งของจิตใจ มีความสุขที่เกิดจากความสงบ ที่เป็นความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง การที่จะทำให้ใจเข้าสู่ รูปฌานได้เข้าสู่สมาธิได้ จำเป็นที่จะต้องมีสติเป็นผู้กำกับใจ คอยควบคุมใจให้หยุดคิดปรุงแต่งให้ได้ เพราะความคิดปรุงแต่งนี้ เป็นผู้ที่จะทำให้ใจไม่นิ่งไม่สงบนั่นเอง ถ้าอยากจะให้ใจนิ่งให้ใจสงบให้ใจเข้าสู่รูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี จำเป็นที่จะต้อง มีสติกำกับใจ ไม่ให้ไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆให้ได้ และการที่จะทำให้ใจสงบไม่ไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆได้ก็ต้องมีอารมณ์ผูกใจเอาไว้ อารมณ์ที่ผูกใจนี้เราเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานก็คืออารมณ์ชนิดต่างๆ ที่ผู้ปฏิบัติสามารถใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยว ของจิตใจไม่ให้ ลอยไปกับความคิดปรุงแต่งต่างๆถ้าไม่มีกรรมฐานเป็นอารมณ์ผูกใจไว้ใจก็จะลอยไปกับความคิดต่างๆนั่งสมาธิไปกี่นาทีกี่ชั่วโมง ก็จะไม่มีวันที่จะสงบได้ เพราะใจยังไม่หยุดคิดใจยังคิดถึงเรื่องนั้นคิดถึงเรื่องนี้คิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้อยู่เรื่อยๆต้องทำให้ใจไม่ไม่คิดให้ได้ ด้วยการผูกใจไว้กับกรรมฐานคืออารมณ์ ที่สามารถดึงให้ใจ นิ่งให้ใจสงบได้ อารมณ์กรรมฐานนี้ก็มีแสดงไว้อยู่หลากหลาย มีถึงสี่สิบอารมณ์ด้วยกัน แต่ที่ ใช้กันอยู่ทั่วไปก็มี สองสามอารมณ์ด้วยกัน บางท่านก็ใช้พุทธานุสติ คือระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ด้วยการบริกรรม คำว่าพุทโธพุทโธอยู่ในใจ โดยให้มีสติคอยกำกับ ใจบังคับใจให้อยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆ ไม่ให้หยุดพุทโธไม่ให้ไหลไปตับไปกับความคิด